สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะใน Autobot Learning System นะคะ วันนี้ก็มากับตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือจะเป็นตัว Snap Camera สอง นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อมูลจำเพาะทางเทคนิคก่อนนะคะ ตัวแรกเลยนั่นก็คือจะว่าด้วยเรื่องขนาดนะคะ ขนาดของเขามีขนาดที่เล็กกระทัดรัดมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือจะอยู่ที่ หกสิบสี่คูณห้าสิบสี่คูณหนึ่งร้อยหกมิลลิเมตรนะคะ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า กรัมนะคะ หรือว่าประมาณ สอง ขีดกว่าๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวช่องใส่ เอส ดี card นะคะ ตัวนี้มีรองรับมาให้อยู่ข้างหลังนะคะ นี่ก็คือจะเป็นบริเวณตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้มีช่องเสียบ เอส ดี card ให้นะคะ แต่ต้องระบุไว้เลยว่า เอส ดี card จะต้องเป็นประเภท เอฟ เอ ที สามสิบสอง นะคะ แล้วก็สามารถจุได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ปุ่ม Reset จะอยู่บริเวณข้างหลังเหมือนกัน ตรงบริเวณใกล้ๆช่องใส่ เอส ดี card นะคะ ตัวนี้ก็คือจะจำเป็นที่จะต้องกดค้างไว้ ห้า วินาทีนะคะ กล้องถึงจะรีเซ็ตนะคะ ถัดมาค่ะว่าด้วยเรื่องสัญญาณไฟชาร์จนะคะ ตัวนี้ถ้าในกรณีตอนเราเสียบชาร์จอยู่ แล้วสัญญาณไฟติดเป็นสีแดงนะคะ ก็คือติดเป็นสีแดงค้างเลย นั่นก็คือจะเป็นตัวกล้องกำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะคะ ส่วนถ้าในกรณี ติดเป็นสีน้ำเงินอ่ะสว่างเลยก็คือตัวเนี้ยก็คือชาร์จเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถัดมาค่ะความจุของแบตเตอรี่ของกล้องนะคะ ตัวเนี้ยมันจะมีความจุอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์อาวร์นะคะ แล้วก็ระยะในการตรวจจับการเคลื่อนไหวจะอยู่ที่ เก้า เมตรนะคะ ระดับการกันน้ำจะอยู่ที่ ไอ พี หกห้า นะคะ ถัดมานะคะก็คือจะว่าด้วยเรื่องพอร์ตในการจ่ายไฟนะคะ ตัวนี้สามารถเสียบพอร์ตในการจ่ายไฟก็คือจะเป็นตัว ดี ซี ห้า โวลต์นะคะ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้ก็เอ่ออันนี้ก็คือสามารถใช้สาย Micro ยู เอส บี นะคะ จิ้มเข้าไปใต้ตูดเขาได้เลยนี่ นะคะ แล้วก็สามารถใส่อะแดปเตอร์ที่เป็นตัว ห้า โวลต์ได้นะคะ ถัดมาก็คือจะเป็นตัวเปิดปิดเครื่องนะคะ ตัวนี้มันจะมีปุ่มในการเปิดปิดเครื่องนะคะ อยู่ทางซ้ายมือนะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้ากดไว้เป็นเวลา สาม วินาทีก็คือจะทำการเปิดหรือปิดตัวกล้องนะคะ ถัดมานะคะว่าด้วยเรื่องเอ่อไฟแสดงสถานะนะคะ ตัวนี้ อ่าถ้าในกรณีติดเป็นไฟสีแดงค้างนะคะ ก็คือกล้องเปิดอยู่แล้วก็เอ่ออาจจะมีการทำงานที่ผิดปกติในตัวกล้องนะคะ อันนี้ก็ให้เอ่อเช็คกับทางตัวแอปพลิเคชันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นไฟสีแดงกระพริบนะคะ ถ้าในกรณีกระพริบช้าๆ คือกำลังรอเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ส่วนถ้าในกรณี กระพริบเร็วๆ ก็คือกำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ถัดมาค่ะก็คือไฟ กระพริบสีฟ้านะคะ ตัวนี้ก็คือกำลังเชื่อมต่อนะคะ ถัดมาค่ะ ถ้าในกรณีเป็นไฟสีน้ำเงินติดค้างนะคะ หรือว่าไฟสีฟ้าติดค้างยาวๆเลย นั่นก็คือกล้องกำลังทำงานอยู่อย่างถูกต้องนะคะ ก็คือไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ตอนนี้ก็คือสามารถใช้งานกล้องได้ปกตินะคะ ถัดมาค่ะก็คือว่าด้วยเรื่องฟีเจอร์ของเขานะคะ อย่างแรกเลยเราได้อัปเกรดตัวความชัดนะคะของภาพให้ด้วยตัวกล้องตัวนี้สามารถรับภาพที่ความละเอียดได้ถึง สามล้านพิกเซลนะคะแล้วก็ต่อมาก็คือตัวกล้องตัวนี้เราได้มีการใส่ตัว พี ไอ อาร์ Motion Sensor นะคะ หรือว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวไว้ในตัวกล้องนี้นะคะ ถ้าในกรณีมีใครเดินผ่านหน้ากล้อง กล้องจะทำการตรวจจับนะคะ และส่งข้อความพร้อมบันทึกภาพตรงนั้นเลยว่าอ่ะใครเดินผ่านหน้ากล้องนะคะ ให้กับเราในแอปพลิเคชันนะคะ ตัวนี้มีระยะในการตรวจจับการเคลื่อนไหวอยู่ที่เก้าเมตรนะคะ ซึ่งอันนี้สามารถปรับระดับการเคลื่อนไหวแบบความอ่อนไหวของตัวเซ็นเซอร์ได้ในแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ แบตเตอรี่อึดทนนานถึง หก เดือน ตัวนี้ระบุไว้ก่อนเลยว่าต้องอยู่ในโหมด standby เท่านั้นนะคะ โหมด standby ที่แบบอาจจะไม่มีใครผ่านหน้ากล้องให้ตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับนะคะ ซึ่งในกรณีถ้าในกรณีที่อ้าวมีการเดินผ่านหน้ากล้องบ่อยมาก อย่างนี้แบตจะลดลงไหม ใช่ค่ะ การเอ่อตัวระยะเวลาในการทำงานของกล้องก็จะลดหลั่นลงมาตามการเคลื่อนไหวผ่านหน้ากล้องนะคะ ถ้ามีการตรวจจับบ่อยๆ กล้องตื่นขึ้นมาบ่อยๆ ว่าอ่าอ๋อมีการตรวจจับนะ มีการตรวจจับนะ เขาก็จะใช้แบตเตอรี่กับการตรวจจับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบตเตอรี่เหลือน้อยลงนะคะ ซึ่งอันนี้ก็สามารถนำเอากลับไปชาร์จ เพื่อเอากลับมาใช้ได้ใหม่ได้เลยนะคะถัดมานะคะ ตัวกล้องมีแม่เหล็กยึดนะคะ สามารถติดตั้งง่ายๆเลยได้ทุกที่ที่มีแบบคานเหล็กหรือว่าเสาเหล็กนะคะ ตัวนี้ไม่ง้อสายไฟด้วยนะคะ แล้วก็ยังรองรับตัว Solar Charging นะคะที่เป็นตัวแผงโซลาร์เซลล์นะคะจากทาง Autobot ด้วยนะคะสำหรับบ้านไหนที่มีแล้วก็สามารถนำเอามาใช้กับตัวกล้องตัวนี้ได้นะคะหรือว่าถ้าหากใครยังไม่มีก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะตัวนี้นะคะตัวกล้องตัวนี้สามารถบันทึกภาพแล้วก็บันทึกวิดีโอได้นะคะซึ่งตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าสามารถดูภาพย้อนหลังได้ที่ตัว เอส ดี card นะคะหรือว่าจะเป็นออนไลน์ Cloud Storage นะคะตัวนี้ก็คือจะมีอยู่ในแอปพลิเคชันนะคะสามารถเลือกได้เลยว่าจะให้แบบจะบันทึกภาพลงที่ เอส ดี card หรือว่าจะบันทึกภาพลงที่ออนไลน์ Cloud Storage นะคะซึ่งตัวนี้ระบุไว้เหมือนกันนะคะว่าถ้าในกรณีเป็น เอส ดี card นะคะต้องใช้เป็นประเภท เอฟ เอ ที สามสิบสอง นะคะซึ่งความจุสามารถจุได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นะคะถัดมานะคะมุมมองภาพกว้างขึ้นนะคะด้วยมุมมองภาพอยู่ที่หนึ่งร้อยหกองศาทับ ห้าสิบเจ็ดองศาทับหนึ่งร้อยสามสิบองศายังไงเอ่ยก็คือภาพในมุมมองของแนวนอนนะคะแนวนอนก็คือแบบนี้อ่ะอันเนี้ยก็คือรับได้อยู่ที่เอ่อองศาค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกองศานะคะซึ่งถ้าแนวตั้งก็คือแนวนี้นะคะแนวตั้งจะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดองศานะคะและแนวทะแยงก็คือตรงนี้นะคะนี่แนวทะแยงอันเนี้ยก็คือจะรับภาพได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบองศานะคะถัดมานะคะจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย่างแรกเลยก็คือติดตั้งง่ายไม่ง้อสายไฟนะคะสามารถติดตั้งกับคานเหล็กหรือว่าขาตั้งเหล็กได้นะคะแล้วก็กล้องตัวนี้มีขนาดเล็กและเบามากนะคะสามารถเปลี่ยนสถานที่ในการติดตั้งหรือว่าการเคลื่อนย้ายไปติดณบริเวณอื่นก็ง่ายนะคะแล้วก็เมื่อมีการเคลื่อนไหวผ่านหน้ากล้องตัวนี้จะมีการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชันนะคะข้อจำกัดของผลิตภัณฑ์นี้นะคะผลิตภัณฑ์นี้เนื่องด้วยตัวผลิตภัณฑ์นะคะมีระดับในการกันน้ำและกันฝุ่นอยู่ที่ P ไอ พี หกห้า นะคะซึ่งมันก็กันได้ในระดับหนึ่งนะคะดังนั้นแนะนำว่าให้ใช้ภายในอาคารจะดีที่สุดนะคะแล้วก็กล้องตัวนี้นะคะสามารถควบคุมแล้วก็สั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้เท่านั้นนะคะถัดมาค่ะข้อควรระวังของผลิตภัณฑ์นะคะเนื่องจากว่าตัวนี้มีแม่เหล็กอยู่ข้างหลังเอาไว้สำหรับตัวในการยึดกล้องนะคะโปรดระวังมือเมื่อเอาเข้าไปใกล้ๆตัว เอ่อของที่ทำมาจากเหล็กนะคะ อย่างเช่นอ่ะเป็นตัวคานเหล็กแบบเนี้ยถ้าถ้าเราจับ แล้วมือเราอยู่บริเวณที่มันเป็นตัวแม่เหล็กยึดอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำว่าให้เลี่ยงตรงบริเวณแม่เหล็กยึดนะคะ ตอนบริเวณตอนที่เราเอาตัวผลิตภัณฑ์เข้าไปใกล้ๆตัวคานเหล็กแล้ว เพราะว่าตัวแม่เหล็กอะค่ะจะมีแรงดูดกับเหล็กหรือว่าคานเหล็กอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันจะมีแรงดูดที่ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะหนีบมือหรือว่าอาจจะทับมือของคุณลูกค้าได้นะคะ แนะนำว่าให้เลี่ยงบริเวณตรงนี้เมื่อเข้าใกล้ผลิตภัณฑ์ที่หรือว่าตัววัสดุที่เป็นเหล็กนะคะ นี่ นะคะก็จะมีประมาณนี้อย่างเงี้ย อ่า ก็คือเป็นการติดตั้งแบบง่ายๆนะคะอ่าค่ะ อันนี้ก็บทเรียนนี้นะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือถ้าหากท่านใดพบเจอปัญหาหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ at AutoBot Care ได้เลยนะคะ ตัวนี้เรามี คิว อาร์ Code ไว้ให้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถสแกนเข้าไปแชทหาเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในบทเรียนถัดไปได้เลยค่ะ